เดี๋ยวเรามาถามเลเซอร์เบนซ์กันก่อนแล้วกันนะครับนะ หลังจากที่แมนยูคิดว่าไม่น่ามีปัญหาไหมกับการเลขสองที่เจอกับฟอเรสต์แล้วก็คู่ชิงน่าจะเป็นใคร
ครับ ผมว่า น่าจะเป็นแมนยูนิวคาสเซิลครับ ก็โคจรมาเจอกันเหมือนเกม
อืม
เอฟ เอ คัพปี เก้าเก้าไง เพราะว่าแมนยูก็คือโอเคแหละ
อืม
นี่มันคือนี่มันคือคาราบาวครับ ซึ่งแมนยูเคยชิงคาราบาวครับกับเซาแธมป์ตันมาแล้วจำได้ไหมพี่ที่เราได้แชมป์มา สามสอง อ่ะปีนั้นอ่ะเราเคยไปแล้วแต่มองจากมุมนั้นนะผมว่าเซาแธมป์ตันคงมองว่าแบบว่ากูจะรอดตกชั้นไหมอาจจะแบบสู้เต็มที่แต่ผมมองว่านิวคาสเซิลตอนนี้ถ้วยเขาก็สำคัญ แล้วเจอกับนิวคาสเซิลอ่ะผมพูดเลยว่าไม่ง่าย
อืม
คือโอกาสที่จะพลิกกับแมนยูไม่น่าพลิกแล้วครับ กดมา สามศูนย์ ที่ซิตี้กราวด์ขนาดนั้นอ่ะ
อืม
ยังไงฟอเรสต์ต้องบุกใส่แน่นอนอ่ะ ต่อให้เป็นเคลอนนาบาสเป็นประตูก็เถอะ เพราะว่านาบาสจะมาเลสเตอร์ เอ้ยจะมา เอ้ยไม่ใช่ เออจะมาฟอเรสต์แล้ว เคลอนนาบาสนะจะย้ายมาฟอเรสต์ ต่อให้จะเป็นเคลอนนาบาสจะเป็นใครยังไงก็แล้วแต่ ผมว่าก็ก็ไม่ไหวอะครับ ประเด็นนะ ผมว่าเผลอๆแมนยูอาจจะอัดอีกมาสัก สองสามเม็ดอีกอ่ะ เพราะว่ามันไม่น่ามีปัญหาแล้วครับสบาย
อืม คู่ชิงก็เป็นทางนิวคาสเซิลนะถ้าเป็นนิวคาสเซิลคิดว่าไงแมนยูถึงมีโอกาสถึงแชมป์แค่ไหนครับ
ๆเอาจริงไหมพี่
แชมป์ลีกครับตั้งแต่สมัยโชเซ่มูรินโญ่นะ
ผมว่าเจอกับนิวคาสเซิลอ่ะเผลอๆแม่งมีต่อเวลา เพราะว่านิวคาสเซิลอ่ะ
อืม นิวคาสเซิลไม่หมูอะ
จริงๆอ่ะผมว่าเขาแบบเขาแพ็คดีมากเลยนะ จริงๆแผนเอ็ดดี้ฮาวแม่งแพ็คดีมาก ผมว่าเผลอๆมีต่อเวลาเลย เผลอๆต้องดวลถึงจุดโทษอ่ะ
อืม
จุดโทษก็ดวงแล้วพี่ตอบไม่ได้เลย แล้วนิกโป๊ปก็เซฟจุดโทษไม่ดีนะแล้วเดเคอาร์ก็พอกันอ่ะจริง
อืม แต่สองคนนี้แม่งเป็น shot stopper ที่เก่งมากๆเลยนะครับทั้งนิโป๊ปทั้ง ดี เค อาร์
ใช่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 
ถามแฟนอาร์เซนอลบ้างนะครับคู่นี้
ก็เหมือนกันครับไม่ไม่น่าผิดพลาดก็คือน่าจะเป็นนิวคาสเซิลไปเจอกันกับแมนยูแล้วก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกแหละแต่ว่าต้องต้องผ่านในรับของนิวคาสเซิลให้ได้นะเพราะว่าเขามีสถิติของการเสียประตูน้อยที่สุดด้วยนะครับอันนี้น่าน่าสนใจว่าแมนยูจะบุกยังไงแต่ว่าพอผมเจอกับแมนยูในเกมที่ผ่านมาผมก็รู้สึกว่าแมนยูเองก็ดูเหนือกว่านิวคาสเซิลแล้วกันนะครับแต่ว่าต้องต้องไปดูในเกมรอบชิงว่ามีใครที่จะพร้อมลงสนามอะไรพวกนี้กันด้วยเพราะว่า
อืม อืม อืม
ตามสไตล์ก็นิวคาสเซิลคงจะตั้งรับแล้วก็สวนกลับอะไรแบบนี้อยู่แล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับแมนยูจะกดดัน overload ในเกมรุกได้ขนาดไหนครับ
ส่วนตัวผมนะครับนะเอ่อผมคิดว่าผมคิดว่าเอริกเทนฮากหลังจากให้สัมภาษณ์ไปว่าเขาคือมันเหมือนกับสื่อสารชัดเจนว่าเขาต้องการถ้วยตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เขามาคุมเลยมันเป็นสัญญาณที่ดีมากสำหรับแฟนแมนยูนะครับมันเป็นผมว่าผมเชียร์แมนยู
อ่ะพี่อาร์ม
<laughs> มีคนถามผมเชียร์ทีมอะไรผมไม่รู้ผมเชียร์แมนยู <laughs> นะเชียร์ตั้งแต่ตอนสามเดือนนะตอนนี้อายุ สามสิบจุดสาม นะครับนะเดี๋ยวกันยานี้สามก็สามเดือนก็นั่งดูบอลละเชียร์แมนยูนะครับแมนยูทีมเดียวด้วยนะครับผมคิดว่าผมว่าเอริกเทนฮากเอาเอาแบบแบบตั้งใจจะเอาจริงเอาจังแน่ๆจะต้องให้ได้แน่ๆถ้วยนี้เพราะว่าถ้าคุณดูตามหน้าเสือแล้วมันเขาไม่มีทางแบบประมาทหรือไม่มีทางแบบว่าเล่นๆแน่ๆครับเพราะว่ามันเข้าไปถึงมันเข้าไปถึงเขาเรียกว่าอะไรจุดที่มันได้ลุ้นแชมป์จริงๆแล้วอ่ะมันเหลือแค่เอาจริงๆตอนนี้มันเหลือนัดครึ่งคืออีกครึ่งสองเนี่ยเลฟสองเนี่ยผมว่ามันโอกาสมันผ่านเนี่ยคือถ้าไม่ไปประมาทเองไม่ไปแบบผิดพลาดอะไรง่ายๆเองอ่ะผมคิดว่ายังไงแมนยูก็ควรผ่านให้ได้ถ้าคุณนำสามศูนย์แล้วคุณแพ้สี่สามเนี่ยนะมันมันเป็นอะไรที่มันต้องช็อกมากๆแล้วมันต้องมันแย่นะครับทีเนี้ยผมคิดว่าการที่ผ่านเข้ามาถึงจุดนี้แล้วมันเหลือแค่นัดเดียวนัดชิงอ่ะผมคิดว่าเราอาจจะได้เห็นเอริกเทนฮากนั้นค่อนข้างเน้นมากๆในนัดในนัดชิงชนะเลิศนะครับแล้วก็จะได้ดูแหละนะครับว่าในแต่ละ การเข้าเกมในแต่ละ phase ทุก phase ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันยังยังมีจุดอ่อนอยู่นะครับนะซึ่งหลังจากที่ตัวรุกเนี่ยแดนบนเนี่ยขึ้นไปห้าตัวบนนะขึ้นไปแล้วเนี่ยถ้าแมนยูไนเต็ดเสียบอลตรงจุดนั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสในการที่จะโดนโต้กลับแล้วเสียประตู ซึ่งทางนิวคาสเซิลผมเดาว่าน่าจะมาเล่นแบบนั้นเลยในการเอาตัวใหญ่ๆเอาทางโจลิงตันเอาทางใครเนี่ยตัวใหญ่ๆมาเก็บบอลตรงกลางตรงหน้าคาเซมิโร่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สเปรย์บอลออกไปแล้วก็จะมีแบบตัวที่สำคัญมากๆของนิวคาสเซิลที่ต้องระมัดระวังมากคือคีแรนทริปเปียร์นะครับซึ่งฤดูกาลนี้เขาทำสถิติในการเปิดบอลแล้วก็มีค่า เอ็กซ์ เอ นะครับมีค่าอันตรายนะครับ เอ็กซ์ ที นะครับ expected threat หรือว่าค่าอันตรายที่เกิดจากการเปิดบอลค่า เอ็กซ์ เอ expected assist นะครับค่าที่คาดการณ์ว่าจะได้ assist เนี่ยสูงมากนะครับในแง่ของการเป็นเป็นแบ็คนะครับซึ่งเราเสียดายตลอดเพราะว่าเราอยากให้แมนยูแต่ซื้อมาตั้งแต่ตอนที่ซื้ออารอนวิซาก้ามาแล้วผมอยากจะขออีกคนหนึ่งขอให้เอาทริปเปียร์มาอีกคนหนึ่งเพราะมันจะเป็นคู่ที่ลงตัวมากแล้วบิซาก้ามันจะไม่กดดันแล้วมันไม่ต้องเล่นเยอะจนมันเจ็บมันฟอร์มหลุดอะไรแบบนี้นะคือแมนยูชอบไปใช้นักเตะแบบ overuse แบบนั้นอ่ะคือเปลี่ยนทีมก็เปลี่ยนไม่จบสักทีแบบนั้นนะครับซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเจอปัญหานั้นอยู่นะครับเป๊ะๆเลย เอ่ออย่างของทางอาร์เซนอลที่กำลังทำอยู่ในการเสริมทัพใหม่ตรงกลางตรงอะไรผมรู้สึกดีนะผมรู้สึกว่าเออแบบเออเนี่ยทีมที่ดีอ่ะมันควรจะต้องมี plan เว้ยสามปีแล้วคุณไม่ใช่แบบปล่อยให้มันผ่านไปคุณต้องเปลี่ยนเปลี่ยนต่อเนื่องพัฒนาต่อเนื่องนะครับไม่ใช่แบบมาดีเสร็จปุ๊บแล้วไปปล่อยจอยอ่ะไอ้ที่มันทำมาดีๆทั้งหมดอ่ะงานที่ทำมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดมันจะเสียเปล่านะครับถ้าคุณไม่เปลี่ยนกลางอย่างปาเตอย่างชาก้ามีมีรอบของการเปลี่ยนอ่ะมี expire date มีวันหมดอายุที่ชัดเจนว่าคุณจะใช้เข้าไปถึงเมื่อไหร่แล้วคุณไม่ได้ไปรอให้เขาจะหมดก่อนแล้วคุณค่อยซื้อตัวใหม่เข้ามาแล้วก็มาต้องมาเข้าทีมใหม่ต้องมาฝึกใหม่โอ้โหใช้เวลานานถูกไหมครับคุณต้องเอาเข้ามาให้มันต่อเนื่องกันอะรับไม้ต่อส่งงานกันต่อได้อะต้องเอาให้ได้นะครับเอาให้ได้แล้วมันจะเป็นการเปิดศักราชของเอริกเทนฮากอย่างเต็มตัวนะครับว่าเขามาพรีเมียร์ลีกเพื่อมาประสบความสำเร็จจริงๆแล้วมันจะเป็นการ
ครับ
confirm สิ่งที่เขาพูดไว้ตอนต้นฤดูกาลว่าแบบเออเขารู้แหละว่าอาร์เซนอลเอ้ยเขารู้แหละว่าแมนซิตี้ดีมากนะครับลิเวอร์พูลดีมากแต่ว่าทุกยุคมันก็ต้องมีจุดเปลี่ยนผ่านซึ่งตอนที่เขามาแล้วเขาพูดคนด่าเขานะแฟนทีมอื่นด่าเขานะถูกไหมแต่คุณเห็นเลยว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลแบบกำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนผ่านยุคจริงๆอ่ะเพราะว่าแบบโหนักเตะกำลังโรยกันลงไปเร็วมากแล้วไม่ไม่มีใครคิดนะครับว่าซิตี้อ่ะนักเตะเขาอ่ะจะหมด passion กันเร็วขนาดนี้แต่มันมันว่าไม่ได้มันได้แชมป์กันมาเยอะสำหรับผมก็ประมาณนี้นะครับมันผมว่า อี เอฟ แอล หรือว่าคาราบาวคัพสำหรับแมนยูกับเอริกเทนฮากเป็นอะไรที่สำคัญสุดๆในฤดูกาลนี้เลยนะครับสำคัญที่สุดเลยเพราะว่ามันดูโอกาสดีที่สุดนะครับส่วน top four นะครับก็ต้องเอาพยายามเอาให้ได้ในขณะที่ทีมอื่นกำลังกำลังติดขัดอยู่ตอนนี้ก็ต้องพยายามที่จะเกาะไว้นะครับแล้วไปลุ้นอีกอันหนึ่งก็คือยูโรป้ากับ เอฟ เอ นะครับอีกสองอันนะครับซึ่งค่อนข้างจะยากกว่านะครับค่อนข้างจะยากกว่าในแง่ของทีมที่ยังเหลืออยู่นะผมว่าทั้งลิเวอร์พูลอาร์เซนอลนะครับซึ่งโชคดีที่อาร์เซนอลตัดกับซิตี้นะในมุมแมนในมุมทีมอื่นนะไม่ใช่แค่แมนยู อาร์เซนอลตัดกับซิตี้เนี่ยมันจะต้องมีทีมหนึ่งหายไปถูกไหมครับก็อาจจะโชคดีหน่อยนะครับสำหรับทีมที่อาจจะไม่ได้ลุ้นแชมป์หรือไม่ได้ลุ้นโดยเฉพาะยิ่งไม่ได้ลุ้น
ครับ
top four ปีนี้นะคุณอาจจะแบบต้องการเป็นแชมป์ใดแชมป์หนึ่งอย่างลิเวอร์พูลหรือว่าหรือจริงๆลิเวอร์พูลจะบอกว่าไม่ลุ้นไม่ได้นะก็กำลังกลับมานะครับนะเชลซีลิเวอร์พูลสเปอร์พวกนี้ผมว่าเขาอาจยกเว้นเชลซีนะครับสเปอร์ลิเวอร์พูลเขาอาจจะต้องเน้น เอฟ เอ นะครับ